ก็สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้นะครับผมจะมา มาสอนนะครับในการเปิดสร้างรายได้จาก Youtube นะครับจากบัญชีจริงเลยนะครับ ก่อนอื่นเราต้องเข้าไปที่สตูดิโอของเราก่อนนะครับล็อกอินเข้าไปใน Youtube ของเรา แล้วก็คลิกที่มุมขวานี่ครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็เลือก YouTube Studio ครับ จากนั้นนะครับจากนั้นมาครับเมนูด้านซ้ายมือ แล้วก็จะเจอการสร้างรายได้นะครับ การสร้างรายได้ตรงนี้นะครับ ก็คือเราต้องดูเกณฑ์แล้วก่อนว่าเราผ่านไหมนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ครับ สี่พัน ชั่วโมงนะครับ พวกนี้นะครับต้องเป็นสีเขียวถูกต้องทั้งหมดนะครับ ถ้ามันถูกต้องครบนะครับ ก็จะมี เข้าร่วมเลยนะครับ ซึ่งการเข้าร่วมครั้งนี้นะครับ จะเจอเจ้าหน้าที่ Youtube นะครับ จาก Youtube มาตรวจสอบนะหาก ไม่ใช่ว่าท่านผ่านตัวนี้แล้วสีเขียวหมดแล้วท่านจะได้เลยนะครับ ก็คือเจ้าหน้าที่ Youtube จะต้องมาตรวจ ถ้าช่องของท่านนะเป็นช่องที่ไม่ เขาเรียกอะไรได้มาโดยไม่สุจริต หรือว่าอาจจะเป็นเว็บปั๊มไลค์ปั๊มอะไรมาตามแต่นะครับ มันจะไม่ผ่านนะครับ แต่ของผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ เข้าร่วมเลยนะครับ นี่ครับ มีอยู่ทั้งหมด สาม ขั้นตอนนะครับ ที่เราจะทำได้นะครับ หนึ่งครับ เราต้องเริ่มต้นตรงนี้ก่อนนะครับ คือตั้งแต่อันที่หนึ่ง อันที่สอง แล้วก็อันที่สามนะครับ อันที่หนึ่งนะครับ อ่านข้อกำหนดนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ พับเข้าไปนะครับ ก็จะเจอว่าข้อกำหนดแบบนี้นะครับ ก็อ่านเอานะครับ จากนั้นก็กดที่เริ่มต้นนะครับ ปึ๊บเข้าไปนะครับ ก็อ่านรายละเอียดนะครับ ว่า บัญญัติตรงนั้นตรงนี้นะครับ กฎหมายบังคับใช้อะไรก็ว่าไปเนาะ ฉันยอมรับแล้วก็กดยอมรับข้อกำหนดนะครับ เอาเงียบ โอเคครับ เสร็จสมบูรณ์ครับ เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง ต่อไปคือขั้นตอนที่สองครับ ต้องนะครับ สมัครใช้งาน Google Adsense ครับ Google Adsense เป็น เป็นอะไรนะ เป็น เป็นเว็บของ Google นั่นแหละ เอาไว้รับเงินนะครับ เอาไว้รับเงินจากรายได้ของ Youtube ของเราเองนะครับ ส่วนขั้นตอนที่สาม เดี๋ยวอธิบายให้ฟังก่อนนะครับ ขั้นตอนที่สาม ก็คือเราไม่ต้องทำอะไรนะครับ เป็นการรับการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่ Youtube นะครับ ก็คือ Youtube จะมีเจ้าหน้าที่ครับ คนจริงๆนี่แหละมาตรวจสอบช่องของเราว่าช่องของเราเป็นไปตามเกณฑ์ของเขาไหมนะครับ ก็คือไม่ใช่ว่าเราผ่านเกณฑ์ครบชั่วโมงแล้วจะได้เป็นเลยนะครับ บางคนก็อาจจะไม่ผ่าน เพราะว่าการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่แล้วมันมันขัดต่ออะไรนะ เกณฑ์กฎชุมชนขัดต่อหลายๆอย่างครับ ที่เกี่ยวกับการสร้างรายได้นะครับ เพราะฉะนั้นขั้นตอนที่สามนี่รอนะครับ ถ้าขั้นตอนที่สามผ่านเนี่ยโอ้โหยกมือยิ้มนะครับ ยิ้มได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปขั้นตอนที่สองก่อนนะครับ ใช้ Google Adsense ก่อนเริ่มต้นนะครับ ตรงนี้ผมจะสมัคร นะครับ ผมยังไม่เคยมีนะนะครับ เดี๋ยวมาดูติ๊กตรงนี้ลงมาครับ มีครับ มีหรือไม่มีนะครับ ถ้ามีอยู่แล้วนะครับ ก็ติ๊กตัวนี้นะครับ ถ้าเคยสมัคร Google Adsense ไว้แล้วนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ ฉันไม่มี Google Adsense นะครับ ก็คือผมอย่างเช่นผมเนี่ยผมยังไม่เคยสมัครนะครับ แต่ถ้าฉันไม่ทราบคือไม่รู้เลยว่ามีหรือไม่มีนะครับ ก็ลองติ๊กดูนะครับ แต่ผมจะตอบว่าไม่นะครับ ฉันไม่มีบัญชี นะครับ ฉันไม่มีบัญชีนะตัวนี้ต้องระวังที่สุดนะครับ เพราะว่าเขาอนุญาตให้มี Google Adsense แค่บัญชีเดียวนะครับ ถ้าหากคุณบอกว่าคุณไม่มีแล้ว เขาไปตรวจสอบแล้วมันเจออีก สองสาม อันนะครับ มันเป็นการอะไรเนี่ย เป็นการทุจริตนะครับ เป็นการหลอกลวงเขานะครับ เขาก็จะไม่อนุมัตินะครับ ก็แต่ของผมเนี่ยผมไม่มีนะครับ ไม่ฉันไม่มีเนาะนะครับ เลือกให้ถูก ดำเนินการต่อนะครับ มันจะเด้งไปหน้านะครับ หน้า Google นะครับ เราจะบอกว่า เมลไหนที่เราจะใช้ Google Adsense นะครับ เราก็เลือกไปนะครับ เลือกเมลนะครับ เมลที่เราเราใช้อยู่ตอนนี้แหละที่เปิดสร้างรายได้นี่แหละครับ ปั๊บเข้าไปนะครับ ครับ มันก็จะมายัง AdSense นะครับ เห็นไหมครับ เว็บไซต์ของคุณนะครับ นี่นี่คือลิงก์ Channel ของเรานะครับ มันจะกรอกมาเองอยู่แล้วครับ เราไม่ได้กรอกนะนะครับ ก็คือผ่านการสร้างรายได้มันจะมาหน้านี้เองนะครับ ต่อไปครับประโยชน์จาก Google Adsense ครับก็ใช่เลยนะครับ ส่งความช่วยเหลือและคำแนะนำด้านประสิทธิภาพก็ว่าไปครับ รับเลยครับ รับไปเลยนะครับ แล้วก็ประเทศครับ ประเทศก็คือประเทศที่เราอาศัยอยู่นะครับ ที่เราจะสร้างรายได้นั่นเองครับ ก็เลือกลงมาว่าเราอยู่ประเทศไหนนะครับ อย่าไปเลือกประเทศอื่นนะครับ เราอยู่ไทยก็เลือกประเทศไทย แต่ถ้าเราไปอยู่ญี่ปุ่นเราก็เลือกประเทศญี่ปุ่นนะครับ ถึงแม้เราจะเป็นคนไทยก็ช่างนะครับ โอเค ประเทศไทยนะครับ โปรดอ่านข้อกำหนดนะครับ ต้องเลือกดีๆนะครับ ใจเย็นๆนะครับ เลือกดีๆ อย่าให้พลาดนะครับ เรารอมาตั้งหลายเดือนกว่าจะผ่านกฎนะครับ มากรอกแล้วเสียหายเพราะฟอร์มนี้ไม่ได้นะครับ ประเทศไทย แล้วก็เงื่อนไขต่างๆ อ่านนะครับ อู้เยอะจัง โอเคครับ คลิกเลย ใช่ครับ ใช่ ฉันได้อ่านข้อตกลงแล้วนะครับ แล้วก็สร้างบัญชีนะครับ ก่อนที่จะสร้างก็กลับมาดูดีๆก่อนนะครับ นี่นะครับ ลิงก์ของเราใช่ไหม ยู ซี ใช่ไหมครับ เอ็น แอล คิว นะครับ ดูไหมมันใช่ไหมนะครับ ถ้าไม่ไม่ไม่แน่ใจก็ไปที่ YouTube นะครับ นี่นะ นะครับ AdSense ตัวนี้ลิงก์นะครับ ดูลิงก์ดีๆ Channel ยู ซี สี่ วี เอ็กซ์ หนึ่ง พี ไปดูว่ามันใช่ของเราไหมนะครับ คลิกก็ช่องของคุณนะครับ นี่ นี่ครับ ยู ซี สี่ วี เอ็กซ์ นะครับ พี สี่ โอ้ แล้วก็ลงท้ายด้วย แปด อี แอล คิว นะครับ ที่จริงมันกรอกให้เองนั่นแหละครับ แปด อี แอล คิว โอเค ถูกต้องครับ เลือกถูกต้องทุกอย่าง ใช่นะครับ อ่านแล้ว แล้วก็สร้างบัญชีนะครับ จากนั้นครับก็ มาตัวนี้ครับ เลือกประเภทบัญชีก็เป็นบุคคลธรรมดานะครับ แล้วก็ชื่อสกุลตัวนี้สำคัญคือต้องพิมพ์เป็นภาษา ต้องพิมพ์ชื่อเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ ส่วนอันอื่นๆครับ ก็พิมพ์เป็นภาษาไทยได้นะครับ หลังจากที่เราทำการบันทึกไปแล้วครับ แล้วก็นะครับเปลี่ยนเส้นทางนะครับ มันจะมีการเปลี่ยนเส้นทางครับ มันจะเปลี่ยนเส้นทางมาตรงนี้นะครับ รอแป๊บนึงนะครับ นี่นะอันที่สองนะครับ ก็สถานะก็อยู่ระหว่างดำเนินการนะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณ เมื่อผ่านขั้นตอนนี้แล้วเราก็มาดูนะครับ ตัวนี้ข้างล่างนะครับ ขั้นตอนที่สามนะครับ มันก็จะเป็น ดำเนินการเองอัตโนมัตินะครับ เมื่อผ่านขั้นตอนพวกนี้แล้วก็ทำยังไงครับ